เป็นงานคู่เนาะก็ต้องร้องเพลงคู่อะค่ะ
แต่ โน่แน่นกเขาพูดจุก จุกลูกนกมันก็ผูกนะหัว โอ้พี่ตัดใจไฟรักรัก เจ้าใจมิถึงใจเมตตา ดวงใจ เอ่ยยกมาเหมือนที่จะเลยเอ่ยคำ
พูดไปแล้ว
พูดไปแล้วพี่จะไม่ต้องพูดซ้ำเลยเอ่ย
พี่อยากเป็น
พี่ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
เกี่ยวแก้วเกี่ยว
ก็จะฝากพี่ไป
โอ้
พี่ฝากดอกใจ ตรงกัน ไหนใคร
โน่น
ใช่ใครนกเขาคู่กัน ไหนกัน ตอนนกมันก็ทำรำคาญฝากชีวารักกันไม่เข้า
พี่อะไรนก
ก็ผูกเอา พี่เองมันก็หยอกเย้า ต่อกัน
พี่ต้องเอายา
พี่จะเอายามันไม่ต้องพูดซ้ำเลยเอ่ย จำเนื้อไม่ค่อยได้ครับสมัยหนุ่มๆร้องบ่อยๆ
ครั้งแรกที่ได้ดูจอโลกเหมือนกัน <laughs> นะคะก็วันนี้วันมีความสุขก็ขอให้ลูก และหลานมีความสุขมากๆนะคะ
ขอบคุณป้าแดงครับให้เกียรติร้องเพลงลูกทุ่งครับ
เช่นกันค่ะ ปกติพ่อเจ้าบ่าวจะร้องเพลงบ่อยๆแต่ไม่มีจอวันนี้เลยอดฟัง
ตาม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  พี่ไม่เป็นเหมือนเพชรนกแก้ว
อย่าแก้วใจไหน
ออกจากปากพี่ไป
ขอที่ออกจากใจ
ที่ปากกับใจ ตรงกัน ไหนใคร ใช่ใครนกเขาคู่กัน ไหนกัน พอนกมันก็ทำรำพันฝากชีวันรักกันเล่า ดูเอา เห็นมันเฝ้านกเย้า คอกัน
ที่ต้องเอาอย่าง
พี่จะเอาให้มันไม่ต้องพูดซ้ำเลย
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ให้เกียรติขอบคุณ
ขอบคุณครับ ที่ อดทนฟัง
ขอให้ทุกท่านร่ำรวยร่ำรวยนะคะเฮงๆรวยๆเป็นเศรษฐีทุก ขอบคุณค่ะ
ครับเอาละครับสำหรับผมนะครับก็หมดหน้าที่แล้วก็จะขอกราบลาอย่างเป็นทางการนะครับ ฮัลโหล ผมขอเป็นตัวแทนของทีมงานดีโอเดียมบางกอกครับ ขออวยพรให้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับหากการจัดงานวันนี้ขาดตกบกพร่องผิดพลาดประการใด โดยเฉพาะผมนะครับพูดอะไรผิดพลาดไปผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ สวัสดีครับ จะร้องอีกไหมครับท่าน